สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของ Saint Seiya Episode G และเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับ มหาไททันทั้ง สิบเอ็ด ตนนั้นได้คืนชีพมาเป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงแค่มหาเทพโคนอสคนเดียวเท่านั้น และเมื่อยามที่มหาเทพโคนอสและเหล่าพี่น้องไททันคืนชีพขึ้นมาโดยสมบูรณ์ นั่นก็หมายความว่าจุดจบของมนุษยชาตินั้นได้มาถึงแล้วสำหรับ Saint Seiya Episode G นะครับย่างก้าวเข้าสู่สงครามมหาเทพ เรื่องราวนั้นกำลังเข้มข้นขึ้นทุกที และใน part นี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในตอนที่แล้วนะครับ สกอร์เปียนมิโลนั้น ได้ออกศึกถล่มคู่ต่อสู้จนกระจุยกระจายมาแล้ว การปกป้องไอโอเลียที่ยังบาดเจ็บอยู่ คือหน้าที่ที่เมโลนั้นได้รับมานะครับ และเขาก็ปฏิบัติหน้าที่จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และสำหรับทาง